ฮะ พอสิพาไปเบิ่งไอ้หลอดไฟมาเร็วลุก ลุกเร็ว ลุก ลุกเปิดประตูเร็ว โอม โอมมา มีหลอดไฟหลอดหนึ่งนี่เป็นหลอด โอมมาเบิ่งมานี่ มานี่ครับ นี่พอสว่างยังไงฟังมันอันนี้ไหมเรื่องอีหลีไหนมานี่ พอสิว่าฟังมาใกล้ๆยังบ่ต้องย่าน นี่ นี่ครับผมบ่เคยเปิดไว้เลย ประมาณตี2ตี3นี่มาเบิ่งหลอดนี่นี่นี่ หลอดกลางนี่มันสิแจ้งอยู่นี่ครับผม โอมโอม มานี่ ออมพอสิว่าฟัง นี่ไหม หลอดนี่ไหม แต่มันจะเป็นเรื่องจริงหรือเรื่องลีดอกประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วไหมอ๋อพี่น้อง มันแจ้งทุกคืนเลยประมาณตี2ตี3ครับ แต่ว่าก่อนที่มันสิแจ้งตี2ตี3พอได้ยินอันนี้ไหมออม ได้ยินหมาเห่าหมาหอนทุกคืนเลย อีหลีเลย ย่านบ่ไปเข้าไป ครับ แต่ว่าบ่เคยเปิดเลยครับผมหลอดนี้ แต่ว่าหลอด เพราะว่าหลอดไฟนี่มันบ่เคยสว่างเพราะผมบ่เปิด นี่ผมเปิดครับนี่ นั่น บ่สว่างครับ แล้วผมก็สิปิดไว้ครับผมปิดไว้แป๊ด ปิดไว้แล้วนะครับเนาะ ประมาณตี2ตี3ครับผมมันเป็นเรื่อง ที่แบบ ผมน่าสงสัยครับพี่น้อง เป็นหยังหลอดไฟบ่แจ้งแต่ว่าตี2ตี3เขาสิแจ้งแต่ผมบ่ได้เปิดหลอดนี้ไว้นะครับ แต่ตอนนี้เป็นหลอดนี้นะครับ ผมกดปิดปุ๊บ หลอดนี้ก็สิดับครับผม อ๋อกดเปิดเนาะครับกดเปิดปุ๊บ นี่ครับผมกดเปิด เป็นบางคืนครับผม บ่แม่นว่าบางคืนนั่นแหละเป็นทุกคืนเลยครับผมประมาณ2อาทิตย์2อาทิตย์ติดต่อกันละ ก่อนไฟหลอดนี่นี่ครับผม ตัวนี้เป็นหลอดข้างล่างครับ นี่หลอดไฟหลอดนี่ครับผม ผมเปิด เขาสีบสว่างครับผม แล้วผมก็สิปิดไว้ครับ ปิดแป๊ก ปิดไป แล้วผมก็อยากถามว่า เรื่องลี้ลับครับผม ว่าสิถามพี่น้องผู้ใดก็ได้ ผมก็อยากรู้คือกันครับว่าตี 2บนบ้านนี่บ่เคยมีไฟขึ้นมาเลยครับผมประมาณตี 2ตี 3ก่อนที่ไฟหลอดนี้สิแจ้ง มันสิมีหมาเห่าหมาหอนมาก่อนแล้วครับบู บู บูมาว่าสิครับผมมันเห่าหอนมา แต่ประเด็นไฟหลอดนี้ก็แจ้งเลยครับผม นี่ ไฟหลอดนี้ก็แจ้งขึ้นมาผมก็ ลุกขึ้นมา ครับผมสิมาปิด หลอดนี่แหละครับ แต่ตัวนี้ก็บ่ได้เปิดเลย นี่ครับผมก็ยังอยู่แบบสีคือเก่า วันนี้ผมกดขึ้นไปแบบสี หลอดไฟเขาก็ยังแจ้งอยู่ครับผม หลอดไฟเขาก็แจ้ง มาตอนนี้ผมก็ ปิดลงคืนปุ๊บ หลอดไฟเขาก็แจ้งครับผม ผมก็เลยว่าสงสัยปุ๊บผมก็เลยเข้าไปนอนผมก็ย่านเนาะครับเนาะ มันก็แปลกอะไรหมามาเห่ามาหอนนำ ตี เนื่องไปสิบ่ย่านเนาะตี 2ตี 3หลอดไฟแจ้งแล้วก็หมาเห่าหมาหอน ตอนบ่ได้ขี้ตั๋วไอ้ว่าสิบ่ได้ขี้ตั๋วลูกเต้านะครับผม พาลูกเต้าออกมาเบิ่ง น้องโอมกับน้องออมก็ย่านแล่นเข้าไปครับผม ก็ยังสงสัยกันอยู่ครับผม อันนี้ผมสิเข้านอนแล้วครับ ผมก็ต้องปิดไฟหลอดหนึ่ง นี่ครับปิดไฟหลอดนี้แล้วเข้านอน เป็นของหลอดนี้แหละครับผม ก่อนที่สิเข้านอนผมต้องถาม ผู้ที่มีซิกเซนเรื่องลี้ลับเป็นหยังหลอดไฟหลอดนี้คือแจ้งตี 2ตี 3แล้วก็มาเห่าก่อนตลอดครับผมก่อนไฟสิแจ้ง ลุกขึ้นมาปิดสิมาปิด สวิตช์ก็ยังอยู่คือเก่าอยู่ พอกดขึ้นไป ไฟก็ยังแจ้งอยู่คือเก่าอยู่ครับผม ผมก็ปิดลงคืนไฟก็แจ้งอยู่คือเก่า พอเขาไปนอนในคราวหนึ่งไฟก็ ดับครับผม นี่ขอทราบรายละเอียดครับผมสำหรับท่านผู้รู้ด้วยครับผม ผมนอนไม่หลับมา 2-3 อาทิตย์แล้วครับผมเวลาไฟสว่าง ครับผมวันนี้ผม วัชรกร สร้อยจิตกะมีเรื่องแปลกๆมาเล่าให้ฟังเสมอครับผม เดี๋ยวสิปิดไฟนอนก่อนครับ ไปพี่น้องปิดไฟนอนก่อน โอ้ พอปิดไฟนอนแล้วเด้อ นี่ครับผมเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งครับผมปิดไว้ทุกหลอดอีหลีเลยครับนี่ ปิดไว้ทุกหลอดเลยครับผม ถ้าเบิ่งตี 2ตี3หมาสิเห่าก่อนหอนก่อนครับผมหลอดนี้ก็สิแจ้งอีก ก็อยากกลับไปนอนแล้วครับพี่น้องเอ้ยย่านย่านย่าน